สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ จูงกะแมวบองปูนกรุบกรุบเคนียเดอร์บัตครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งแล้วเพื่อนๆก็คงกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์สูบน้ำอยู่ ซึ่งข้อมูลก็มีมากมายหลายอย่าง แล้วก็กำลังสับสนว่าไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีครับผม ครับวันนี้ผมมีตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าระบบนี้ผมก็กำลังใช้งานอยู่ ซึ่งถือว่าประสิทธิภาพนี้สุดยอดมากๆเลยครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ได้ดูครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจครับ ตอนนี้ก็กำลังรันระบบอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวท่อน้ำออกเลยครับ ครับ ตัวนี้ตัวปั๊มน้ำที่ผมพูดถึงก็กำลังทำงานอยู่ครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองแรงท่อออก สอง นิ้วครับผม ครับน้ำด้านหน้าก็ถือได้ว่าแรงมากๆเลยครับ ซึ่งปริมาณน้ำที่เราต้องการให้ระบบโซลาร์เซลล์ของเราสูบน้ำได้ภายในหนึ่งวันนี้ก็ต้องได้ปริมาณที่มากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือท่อน้ำออก สอง นิ้ว ซึ่งท่อน้ำออก สอง นิ้วนั้นก็มีมากมายหลายขนาดมากเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็มี หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็มี เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็มี ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะสับสนได้ครับ ซึ่งเพื่อนๆก็กำลังสับสนอยู่ใช่ไหมว่าจะเลือกตัวไหนดี ซึ่งถ้าจะเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นี้ก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะหรือลงทุนเยอะซื้อแผงที่จำนวนมากๆครับ วันนี้ผมมีความลับเกี่ยวกับตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองแรงท่อออก สอง นิ้วมาบอกเพื่อนๆครับ ซึ่งไม่เคยมีใครบอกมาก่อนครับผมครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลของปั๊มตัวนี้กันเลยครับ สำคัญมากเลยครับ เพื่อนๆดูแล้วก็คงจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับผมครับ ตัวนี้ก็คือตัวสเปคของปั๊มน้ำ มิตซูแมกซ์ DC หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ สองแรงท่อออก สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้จะไม่บอกมาที่ตัวกล่องนะ ตัวนี้จะบอกมาที่ตัวปั๊มน้ำเลย ก่อนที่จะทำการหย่อนปั๊มน้ำลงไปก็ให้จดข้อมูลตัวนี้เอาไว้ครับ หรือถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้ สำคัญครับตัวนี้ ตัวนี้ครับเราจะเอาไปเปรียบเทียบเลือกแผงโซลาร์เซลล์ครับผม ว่าเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงดี สี่แผง หกแผง แปดแผงครับ ก็อยู่ที่สเปคตัวนี้แหละครับ ครับ มาดูกันเลยครับผม ตัวแรกก็คือตัวนี้ครับ ตัวแบบ ก็คือประเภทของตัวปั๊มนั่นเองครับ ตัวไทป์ เป็นแบบตัวปั๊ม สี่ นิ้วครับผม ขนาดของตัวปั๊ม สี่ นิ้ว ดี ซี แรงดัน ดี ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ครับผม ตัวที่สองก็เป็น Base Voltage ดี ซี ครับ ตัวนี้สำคัญครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับคือความลับของ ตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองแรงท่อออก สองนิ้วครับ เราจะเอาตัวนี้นะครับไปเปรียบเทียบเลือกดูว่าเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงดี ตัวนี้เป็นแรงดันที่ดีที่สุดนะครับ ตัว base เลยแรงดันที่ดีที่สุด อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ ตัวนี้ครับ แรงดันช่วงนี้จะ ให้ประสิทธิภาพของปั๊มน้ำของเรานะครับ ดีที่สุดครับ ต่อไปก็คือตัวแรงดันทั่วไปครับ voltage หมายความว่าปั๊มน้ำจะเริ่มทำงานได้ ก็ต่อเมื่อมีแรงดันอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ครับ คือ หกสิบ โวลต์ก็เริ่มทำงานได้แล้วครับ อยู่ในช่วงนี้ทำงานได้หมดเลย ตัวสุดท้ายก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นตัวเต็มประสิทธิภาพนะครับ ตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ซึ่งถ้าเราต้องการให้ตัวปั๊มน้ำของเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราจะต้องเพิ่มแอมป์ให้ได้ สิบสามจุดห้า แอมป์นะครับผม ซึ่งความเร็วรอบก็จะอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีเลยครับ ถือว่าเป็นตัว speed สูงสุดของตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นการต่อแบบขนานนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มแอมป์ซึ่งเราจะไปพูดในคลิปหนึ่งครับผม คลิปนี้เรามาว่ากันในส่วนของตัวนี้ก่อนครับ Base Voltage ดี ซี ครับ หนึ่งร้อยสิบ ถึงหนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ ตัวนี้ครับ ตัวแรงดันที่ดีที่สุดครับ ซึ่งเป็นตัวบอกเพื่อนๆว่าจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงดีครับ อ่า เพื่อความเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมก็ได้เขียนเป็นช่วงสเกลให้เพื่อนๆได้ดูครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นช่วง หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ตัวนี้ก็คือช่วงที่ปั๊มน้ำของเราสามารถทำงานได้ครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไล่มาเรื่อยๆครับ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มาดูตรงสเกลตรงส่วนนี้ครับ นี่ครับ ช่วง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็คือช่วงที่ดีที่สุดครับ ที่สามารถเรียกประสิทธิภาพของปั๊มน้ำของเราให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ นี่อาจจะไม่เต็มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถทำงานได้ที่ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ แรงดันอยู่ในช่วงนี้ครับ นี่ เริ่มทำงานที่ หกสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็สามารถทำงานได้ดีในช่วง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ ครับ อยู่ในช่วงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้หมดครับช่วงนี้ โอเค มาดูที่แผงโซลาร์เซลล์กันเลยครับ ผมก็ได้เขียนเป็นตัวรูปให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ตัวนี้ก็เป็นแผงที่ผมใช้งานจริงครับผม เป็นแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ แรงดัน สามสิบเจ็ดจุดแปด โวลต์ กระแสอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสี่ แอมป์ ซึ่งวัตต์แรงดันแล้วก็กระแสตัวนี้เป็นกระแส เป็นค่าที่เป็นค่าลอยนะครับ เป็นหมายความว่าเรายังไม่ได้ต่อโหลด นี่ครับ เป็นค่าที่ยังไม่ได้ต่อโหลดนะ ถ้าเราต่อโหลดไปหมายถึงต่อเข้ากับตัวปั๊ม หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้งานก็ค่าก็จะลดลง โอเค นี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ แล้วเราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงดีล่ะ สำหรับที่จะขับตัวปั๊มน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ได้ คำตอบก็คือเราก็เอาตัวนี้แหละครับ ตัวโวลต์ตัวนี้แหละครับ คูณเข้าไปครับ เราจะใช้เป็นกี่แผงดีล่ะ ซึ่งเราสามารถคำนวณได้นะครับ โดยการใช้ตัวโวลเตจนี่แหละครับ คูณเข้าไป เราจะใช้กี่แผงแล้วก็คูณเข้าไปตามจำนวนนั่นแหละครับ เพื่อให้ได้แรงดันที่ดีที่สุดที่สามารถทำให้ปั๊มน้ำของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับมาดูที่แผงโซลาร์เซลล์จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถามว่าใช้กี่แผงดีล่ะ ความลับก็อยู่ตรงตัวแรงดันนี่แหละครับถ้าเป็นหนึ่งแผงแล้วครับหนึ่งแผงเราก็มาดูแรงดันครับผม นี่ สามสิบเจ็ดจุดแปด สามสิบเจ็ดจุดแปด ก็คือ ต่ำเลยครับ ไม่มีอยู่ในช่วงสเกลหกสิบนะครับ ก็ ไม่สามารถทำงานได้ครับ ถ้าสองแผงล่ะ ก็เอา สามสิบเจ็ดจุดแปด นี่นะครับ คูณสองเข้าไป สองแผง อ่า เดี๋ยวลองคูณดูนะ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ สามสิบ เจ็ดจุดแปด คูณ สอง ค่าที่ได้ก็อยู่ ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหก ครับ เจ็ดสิบห้าจุดหก ก็อยู่ช่วงนี้ครับ ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆของสเกลแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถทำงานได้ สามารถทำงานได้อยู่แต่แต่น้อยน้อยมากเลยครับ ถ้าเป็นสามแผงล่ะ ก็เอา สามสิบเจ็ดจุดแปด คูณสาม ค่าที่ได้ก็อยู่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ โวลต์ครับ หนึ่งร้อย สิบสามจุดสี่ โวลต์ ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันครับ สาม สามแผงก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน แต่แต่ค่าแรงดันจะอยู่นอกสเกลที่เป็นแรงดันที่ดีที่สุดครับ อยู่ในช่วงนี้ ถ้าเราต่อโหลดเข้าไปแล้ว แรงดันก็แน่นอนครับ ลดลงแน่นอนก็จะ อยู่มาทาง แรงดันก็จะมาทางซ้ายมือครับ จะลดลง ซึ่ง ระบบน้ำระบบปั๊มน้ำของเราก็ทำงานได้ไม่ดีแน่นอนครับ เพราะว่าอยู่นอกสเกลที่ ตัวสเปคของปั๊มบอกมาครับผม ถ้าเราอยากถ้าเราอยากได้ให้ทำงานได้อย่างดีเต็มประสิทธิภาพก็ต้องให้อยู่สเกลอยู่ในช่วงนี้ครับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ เอาละถ้าเป็นสี่แผงล่ะ สี่แผงแล้วก็เอา สามสิบเจ็ดจุดแปด คูณสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ครับ เราก็มาดูที่สเกลของเรา อ่า ตัวนี้ครับ นี่ไง ค่อนข้างเลยมาทางด้านขวาครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ ถ้าเราต่อโหลดแล้วโหลด ถ้าเราต่อโหลดแล้ว แรงดันก็จะลดลงอยู่ในช่วงนี้ครับผม อยู่ในช่วงสเกล หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์ ซึ่ง ถือว่าอยู่ในช่วงการทำงานที่ดีที่สุดครับ นี่ครับ ตามสเปคของปั๊มบอกมาครับ อย่างนี้ นั่นก็คือคำตอบครับว่าเราจะใช้กี่แผงดี เพื่อที่จะให้ปั๊มน้ำของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตามที่สเปคของตัวปั๊มน้ำบอกมาครับคำตอบก็คือ สี่ แผงครับ แรงดันก็จะอยู่ในช่วงนี้พอดีเลยครับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ นี่คือหลักการคำนวณหาจำนวนแผงง่ายๆนะครับ เป็นความลับที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยมาก่อนครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นี้แล้วก็ อย่างน้อยๆก็ หก แผงขึ้นไปแหละครับ สูงสุดก็ที่ แปด แผงเลยแหละครับ ถ้าเราสามารถคำนวณได้หรือรู้วิธีเล็กๆน้อยๆ เราก็จะสามารถลดต้นทุนของเราได้ครับ สองแผงนี้ก็เกือบหมื่นนะครับ นี่ครับ นี่คือคำตอบครับว่าเราจะเลือกใช้กี่แผงดี คำนวณง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆจดสเปคของตัวปั๊มเอาไว้ครับนี่ครับ สำคัญมากเลยครับตัวนี้ครับ Voltage Base Voltage ดี ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ ครับนี่คือความลับของตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เป็นไงครับเพื่อนๆง่ายไหมครับ ก็คลายข้อสงสัยให้เพื่อนๆได้นะครับ ว่าจะใช้กี่แผงดี สี่ แผงสามารถขับปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ได้ไหม และจะทำงานได้ดีหรือเปล่า คำตอบก็คือได้ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าสเกลอยู่ในช่วงของ Base Voltage ดี ซี ครับ แรงดันที่ดีที่สุดครับผม ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ